ถ้าอยากตามรอยหม่าล่าที่ลิซ่าทานบอกเลยไม่ควรปัดผ่านคลิปนี้เด็ดขาดครับ กินกันยังสู่ต้าเสียหม้อไฟหัวมังกรในตำนาน สาขาแรกของไทยที่ CDC ที่นอกเหนือจากร้านที่ยกโรงเตี๊ยมจักรพรรดิจากประเทศจีนสุดเท่มาตั้งที่ประเทศไทยแล้วเนี่ย ยังมาพร้อมกับอาหารแสนอร่อย ไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟหัวมังกรมีให้เลือกได้สูงสุด 3 ช่อง และมีน้ำซุปให้เลือกมากถึง 6 รสชาติด้วยกัน ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าวงแหวนมังกรนะครับ โดยเราสามารถเลือกจับเนื้อตามใจชอบได้เลย และเมนูใหม่สุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นเนื้อวากิว A5 จากเมืองมิยากิ เนื้อหั่นเต่าออสเตรเลีย Black Opal lobster จากน้ำทะเลเขตหนาวของแคนาดา ที่เด็ดสุดๆครับคือส่วนกล้ามอันนี้อร่อยมากอูนิบาฟุนครับที่เชฟบอกว่าส่งตรงมาจากเมืองฮอกไกโด หวานฉ่ำมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครอยากทานตามลิซ่าเนี่ยมาโดนตัวนี้เลยผมบอกครับแสงออกปากอะที่เด็ดสุดๆนะครับคือน้ำจิ้มที่มีให้เลือกหลากหลายครับโดยเฉพาะน้ำจิ้ม2จักรพรรดิครับที่คิดมาเพื่อจอมยุทธไทกัวโดยเฉพาะเลย นอกจากนี้นะครับที่นี่ยังมีอีเวนต์พิเศษไม่ว่าจะเป็นโชว์หน้า